เอียกว่แลกภาพนมัสการพระพุทธเจ้าทุกทุกภูเป็นสงฆ์ผู้รับลงธรรมมาประศาสดาไว้ให้ยันเรื่องเรื่องทิบเนคไทสว่องเสื่อมความขวางแข็งเอาแย่เลี้ยวไปถ้ายองเอ้ยเรื่องเรื่องนี้หน้าหักว่าเม่นแนวใด นี่ละคือสีของทองชยัยทงชยัยแห่งสัพพยูโจ้าผู้ที่พาวขามนี่ละพานวิมันมากนักปัดไปสิทนนี่แต่นั่นลำบัวสิถึง เรียกพี่น้องทุกท่านผู้มห่วมในงานสงคัญคนเฮานี่อนิจจังตั้งบนเนืเกิดแก่จ็บป่วยไข่มนุมถอนใส่อนเดียวลูกมนุษย์นี่ขอดเขียวว่าคือดังเมืองสวรรค์อมจนรําตถา,าคตได้โปรดสาพรา,าอิตัยสร้างความดีเอาไว้เวียในพระองค์าง พอละนาดับสานสันจะไปขึ้นสู่สวรรค์เมื่อนี้นั่นเป็นเมื่อทรงดวงวิญญาณทรงผลทานการกุศลในแต่งบุญนอนุนคำสาธุให้บุญนำบุญอย บุญสู้บุญสอยวิญญาณพ่อยอยู่ท่ามาแม่แยาดวนไปพ่อเอื้อเมืองใดเพิ่นทิเทพทอดทำบุญเด้อพอเด้ออุทินาวิญญาณผู้ลองลอยขอให้ถา,ามคอยไปเมืองฝาผุ้ทิตาสันที இனிமனளடி